ครับเดี๋ยวมาเลยกันนี่โต๊ะครับ กันนี้ วางเปลี่ยนหัวเกงเปลี่ยนเครื่องไม่ร่ำยีครับ เป็นว่าเปิดเรียเบรกติฟรี รถลงครับรถลง น่าจะเป็นนี่เอฟมาอยู่เลยคือว่าร่องเจ็ดนี่เลย เริ่มน่าจะเป็นร่องเจ็ดเปล่าเดียว ไปใน รถล่องรถล่อง คันนี้เครื่องร่ามรอยยีครับ เครื่องปีที่เบ็ด เปล่าเดียวไม่ชักเลยลน กัดที่ร่องเจ็ดนะว่าก็เป็นว่าเป็นเครื่อง ตอนนี้ราคาที่ได้นะเบิ้ล9,000ครับ 459,000 มีตัวหลังอ้างกันครับลำพูงหลังอ้างได้บายๆเลย หรือจะไปเอาขึ้นไปกู้ไปตำตายครับตำตายไหมเนี่ย โตตายงี้ออกมา หลัก ถึงไปกู้ แต่นี่ป้านเลยอันนี้ตำตายมาปานนี้แล้วเหลี่ยมเลย459,000 ได้ลงครับได้ลง ยางป้านเม็ดเลยครับยาง โอเคเม็ดเลย ตั้งมันกับตรงเจ็ดเดิม ก็วางเกลืองไหม เปล่าเดียวครับเปล่าเดียว ก็เคยเอาไปวิ่งตู้วิ่งอะไรได้ป้านเม็ดนี่ ต้องลักพวงนะเสียจานจ้ามยีนะ ยกหัวไม่เป็นก็ไปพันนี้ อันนี้ปีที่เบ็ด ปีที่เบ็ด มันนะ นี่ก็ทีนี่ก็ที มาพลื้อมาครับจงหลังเลยอย่างปั้นอย่างเหลี่ยมด้วย ช่องร่องเจ็ดกับเดิม ช่องร่องเจ็ดนี่เลยครับซี่แน่นอนกับต้น ซึ่งไอ้ช่องร่องเจ็ดนี่นะครับแต่เขามาทำซีรีส์เจ็ด ต้นมาก็จะเอาบูปันนี้มาเป็นลูกเป็นเกลืองเป็นเกียร์ เปลี่ยนวัว ต้นมาจะเอาบูนี้เนี่ยมาเป็นวัวเป็นเกียร์เป็นเกลือง อันนี้มาเป็นวัวเป็นเปิดเฟอร์เฟีย สามใบปัด 459,000 รถ น่าว่าจัดไว้เน้นได้ครับแต่ไม่แน่ใจว่าแต่ไหนจัดไว้เน้น ขอโทษรอบซ้ำอีกทีครับ ไปใน โอ้จอกแววร้อยเว้ย ช่วยกันนะว่าไอ้โตเฟียนี้นะ ผมมาช่วยกัน โอเคครับ เบอร์เดิม0926725168ยางอย่างป้าเลยครับยาง แต่ได้หลงไงด้วยยิงไปเปลี่ยนเป็นเรเดียนแป๊บเลยครับ สามยีเป่าเดียวบินเลยพี่น้อง แจมกลับได้ยังบินอย่างเดียว นี่ต้องหลากอ้างกัน หลากปูนหลากปูน โอเคครับบ๊ายบายครับ